แกงแพะ โอ้ สู้ร้านผมบ่ได้ปะ แกงแพะ
บอกแล้วว่ากินแกงแพะไปกินร้านคน แต่ว่าแกงเนื้อร้านนี้นุ่มๆ นะพี่
นั่นเหรอ
เออ แกงเนื้อร้านนุ่ม
ๆ คล้ายๆ มัสมั่นเนาะ
เออ มันเฮ็ดยังมัสมั่นนะ แกงเนื้อร้านนี้นุ่มๆ อะ
ที่เบิ่งแกงปลาเนี่ย แกงปลาเนาะ แกงปลายี่สกทอด ชอบแกงปลา แซ่บกว่าข้างนอก ข้างนอกมันจาง แกงปลาพี่น้อง สั่งซ้อนพลาสติก แกงปลา แกงปลายี่สกทอด